ครับวันนี้วันที่ยี่สิบสองนะครับ อ่า อันนี้มาสวนเจมน นะครับ เขาหินดาดนะครับ หินดาดหินดาด นี่ครับ ตอนนี้กำลังแทงยอดใหม่นะครับ อันนี้ก็ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวหกสามสามนะครับ ทีแรกโส้มโสม อันนี้ฟื้นแล้วครับ นี่ครับ แตกใบใหม่ทั้งต้นเลยครับ ครับ อันนี้ใช้มูลค้างคาวไปสองเที่ยวนะครับ อันนี้ครับใครเคยเห็นมั้งครับ เขาเรียกมูลช้างครับหรืออุจจาระช้างนะครับ อันนี้รอยรอยสงสัยเมื่อคืนมั้งเนี่ย นี่ครับน้ำครับ อันนี้สวนหลังบ้านนะครับ